ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผมนะ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ผมได้เลิกได้ยามแล้วครับผม ได้เลิกได้ยามที่จะรวยแล้ว <laughs> นี่ครับผม ซื้อมาเนาะ ซื้อสารลำไยมาครับผมผมซื้อสารลำไยชุดนี้ ชุดนี้ตกอยู่ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเนาะนะ ที่ว่าผมจะใส่ของผมยี่สิบต้นเนาะยี่สิบต้นอะ แล้วผมซื้อมา สองชุดเนาะสองชุดสองถังครับสองถังนะ สองถัง แต่ แต่ถ้าไม่พอหรือว่าเกิน เราจะเก็บเออแต่ถ้าเกินจะจะเก็บไว้ในถังแล้วพ่นคือพ่นสองรอบนะครับเนาะผมจะพ่นสองรอบห้าวันพ่น ห้าวันพ่น พ่นสองรอบแต่ที่ที่สุดที่ เขาทำมาคืออะไรอ่ะคือแบบว่าพ่นสี่ครั้งเนาะ แต่ผมว่าอืมแต่ลำไยที่ผมดูแล้วที่ว่าผมไปแต่งกิ่งดูไอ้ อะไรเรียบร้อยแล้วครับผมผมว่ามันพร้อมดีนะผมว่าพร้อมดีผมว่าจะไม่ใส่พื้นนะ ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเช้า วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะแน่ ได้เลิกได้ยามได้มาพ่นสารวันนี้ครับผมโอ้ ผมประมาทลำไยอะหรือว่าผมจึงหรือว่าหัวผม ไม่ประหยัดหรือเปล่า <laughs> ผมเอามาสองถังเนาะ สองถัง พร้อมกับสารสองชุด แล้วก็ ลำไยยี่สิบต้นอ่ะโอ้ จะไม่พอครับผมเหลือนี่ ไม่ถึง หนึ่งร้อยลิตรละ ไม่ถึงละ คือว่าแบบน่าจะไม่พอเนาะเดี๋ยวผมต้อง ไปเอาน้ำมาอีกจกหนึ่งอ่ะโอ้ <laughs> ประมาทลำไยครับผมประมาทลำไยอ่ะคือลำไยมันต้นใหญ่เหมือนกันเนาะผมแบ่งไว้ยี่สิบต้นเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ทุกคน ดูที่ว่ายอด ยอดที่ว่าเราก่อนก่อนพ่นสารเนาะ นี่ยังไม่ได้พ่นนะครับ จะประมาณนี้เลยครับนะ จะประมาณนี้เลยครับ โอ้นะผมว่า โอเคนะ ผมว่าโอเคนะครับ คือมัน คือตรงเนี้ย คือก้านมันนะก้านมันเป็นสีน้ำตาลเลยครับ ก้านมันเป็นสีน้ำตาลเลยอะ แล้วก็ เนี่ยเนี่ยผมว่า confirm ว่าออกแน่นอนเนาะ <laughs> ผมว่า confirm ว่าออกแน่นอนอะเพราะว่าใบมันก็เพสลัดเรียบร้อยเนาะ ใบเริ่มแก่แล้วครับไม่เพสลัดแล้วเนาะ ใบแก่แล้ว ใบก็ประมาณนี้ครับผม นะ ใบประมาณนี้เลยครับ นะ ดูกันชัดๆนะครับใบประมาณนี้แหละครับ ไม่เพส ไม่อะไรละอะไรนะ <laughs> แบบไม่เพสลัดเหรอ <laughs> ยังไงครับผม แต่ผมว่ามันพร้อมมากเลยนะครับเพราะว่านะ เพราะว่าผมได้พักมาเนาะ ผมได้พักมานะ อู้แต่ก็มีเชื้อราอยู่นะครับแต่เชื้อราใบใหม่นี่ไม่มีเนาะ ใบใหม่นี่ไม่มีเชื้อราครับนะไม่มีเชื้อราแต่ใบเก่าๆนะ ใบเก่าๆจะมีเชื้อรา นะเป็นเชื้อราจุดดำ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นลายๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าโดนสารนะ ถ้าเพราะว่าใบมันแก่เนาะถ้าโดนสารไปมันจะร่วงนะครับ แต่ยังจะ เหลือไว้นะใบสวยมากเลยครับ ใบสวยอยู่เนาะโอ้ผมประมาทไปครับผมผมต้องไปเอาน้ำเพิ่มอีกแล้วอ่ะ <laughs> ผมต้องไปเอาน้ำเพิ่มอีกแล้วอ่ะเพราะว่าผมแบ่งโซนนี้เนาะตอนตอนแรกผมว่าใส่โซนนี้สี่ต้นเนาะที่ว่าเป็นแถวเป็นแถว อันนี้ผมเอาไว้นอกฤดูเนาะแล้วก็ข้างข้างข้างนี้ผมเอาไว้ในฤดู ยี่สิบต้นครับผมบางที <coughs> บางที ไม่ได้ขายเหมาก็จะได้เก็บคนเดียวอ่ะคือมันเยอะเนาะ ไม่ไหวเหมือนกันครับผมเวลาถึงเวลาแล้วอ่ะของใครก็มีเนาะในฤดูเนาะ แล้ว เรามาเก็บในครอบครัวก็ไม่ไหวเหมือนกันครับผม เหนื่อยนะเหนื่อย โอเคครับผมนะอู้ ช่อยังเออยอดมันเดินมาสวยแล้วครับ ผมว่ายอดมันเดินมาสวยนะ นะ แล้วก็ หัวผมจะเป็นหัวแบบ ประมาณนี้นะครับต่อคือว่า ก้านมันเสียเนาะ ก้านมันเสียเลยปรับไม่ได้ใช้หัวยาว หัวก็จะประมาณนี้ครับ หัวของผมประมาณนี้เลย มีรูเดียวเนาะมีรูเดียวครับ มีรูเดียว ดูว่าหัวมันโอ้รูมันย่อยเหมือนกันครับผม <laughs> ผมต้องได้เปลี่ยนหน้าแปลนหรือว่าเปลี่ยนหัวพ่นครับเพราะว่า เปลืองมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งแน่ แน่ก็ครับแน่ก็แน่เตรียมไว้กำรอเลยกะไม่กะอีกะของจริงอะ <laughs> ของจริงอะครับของจริงอะ แน่แค่ไหนอะ แน่แค่ไหนเตรียมไม้ค้ำรอเลยครับ วันนั้นผมสั่งไม้ค้ำมา มาอยู่ สองพัน สองพันบาทเนาะ สองพันบาท แล้วได้อยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่านะ ประมาณร้อยยี่สิบกว่าเนาะ คือผมเอา เอา <coughs> เออ แล้วก็มี ผมเอาไว้ตรงนู้นอีกเนาะ ไว้ที่ว่าครึ่งส่วนเอาไว้ค้ำตรงนู้นด้วย อีกครึ่งหนึ่ง นี่ก็มาอีกครึ่งหนึ่ง ผมสั่งไป อยู่ สองพัน บาท คือตกเล่ม เล่มนี้คือเล่ม แปดศอกเนาะ แปดศอก คือเขาคิดราคาอยู่ที่ศอกละสองบาทนะ ศอกละสองบาท แล้วก็ เล่มหนึ่งก็ตกอยู่ สองแปดสิบหก อ่า สิบหกบาทครับผม เล่มละสิบหกบาท ไม้ก็สวยอยู่นะครับ ไม้สวยอยู่ คือ คือเขาจะตัดมาแล้วก็มาบักเนาะ บักเป็นที่ค้ำเนาะ มาบักเป็นที่ค้ำ ประมาณนี้เลยครับ นะ ประมาณนี้เลยครับ เขาจะบักมาให้เราเนาะ แล้วเขาก็ ขนมา ไว้ที่บ้าน แล้วผมก็ไปขนที่บ้านเขามาเนาะ นะ คือมันจะใกล้หน่อย เมื่อก่อนนะผมต้อง จ้างเขา แล้วก็ เราต้องไปจ้างรถเขาไปเอาในป่าอีกทีนึงอะ คือว่ามันจะเสีย เสียค่าขนส่งเยอะเนาะ แต่อันนี้เขามาไว้ในบ้านเลย เลยสบายหน่อย แค่เราเอารถไปขน ไปขนไม้ค้ำมาเนาะ แน่ แน่แค่ไหนครับ เตรียมไม้ค้ำไว้เรียบร้อยแล้วขนาดพ่นสารรอบแรกเนาะ <laughs> อีกะของจริงอะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะขอพ่นสารก่อนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ดูครับ พ่นสารรอบแรกว่าจะเป็นยังไง ใน ต้นลำไย ยี่สิบ ต้นเนาะ ยี่สิบ ต้น ผมเอาสารมาสองถัง <laughs> ไม่พอครับ ผมต้องไปเอาอีกสักครึ่งถังแน่นอน ประมาณลำไยเนาะ ลำไยมันต้นใหญ่เหมือนกันครับผม บางต้นนี่ คำนวณแล้วอยู่ประมาณ สามร้อย กิโลก็มีอะ แต่ส่วนมากนี่ก็ประมาณสัก สองร้อย สองร้อย ได้อยู่ สองร้อย กิโลนะ ถ้ามันติดหมดนะครับ <laughs> ถ้ามันติดหมดเนาะ แล้วผมจะถ่ายอัปเดตลงเรื่อยๆครับผม ส่วนนี้ โอเคครับผม ผมขอไป พ่นสารก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแดดจะร้อนเกินเนาะ เดี๋ยวเราจะร้อนไปด้วย โอเคครับผม คลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นะ เกียมไม้ค้ำมาเลยนี่บางคนเขาว่า <laughs> บางคนเขาว่าเอาไม้ค้ำมาค้ำก่อนนะมันจะเป็นลางอะ <laughs> แต่ผมว่าน่าจะเป็นลางดีมากกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าแล้งนะครับผม ลมแล้งลมแล้งจะมาเนาะกันไว้ เพราะว่า ส่วนผมอะ <laughs> มันไม่มีแล้วเนาะคือไม่ได้เงินมาหลายปีครับผม ทุนก็ไม่มีด้วยโอเคครับสวัสดีครับไปก่อนครับผม